วันนี้เรานำเมนูเด็ดๆมาให้ชิมอีกแล้วครับ คิดว่าหลายท่านชิมแล้วน่าจะติดใจแน่นอนครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อย หน้าตาน่าทานแบบนี้ครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ทานกับข้าวเหนียวนึ่ง หรือว่าจะทานเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเมนูนี้ชื่อเมนูอะไร แล้วก็มีวิธีทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเมนูน่าอร่อยแบบนี้อย่างละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับ ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูง่ายๆอีกหนึ่งเมนูนะครับผมกระดูกซี่โครงหมูทอดราดพริกสามรสนะครับ มาดูวัตถุดิบนะครับที่เราจะต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีกระดูกซี่โครงหมูนะครับ ผมซื้อมา 1 กิโลกรัมนะครับ กระเทียมครับแม่บ้านก็กำลังสับแล้วก็ซอยให้ละเอียดก่อนนะครับ แล้วก็จะมีพริกแดงจินดาสีแดงสดๆนะครับ สับกระเทียมเสร็จแล้วครับ เราก็มาหั่นซอยพริกแดงจินดาให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ ก่อนอื่นเลยครับ เราก็จะนำซี่โครงหมูมาทอดให้เหลืองก่อนครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็นำซี่โครงหมูลงทอดเลยครับ ถ้าชอบแบบว่ากระดูกหมูนุ่มๆนะครับ ก็ทอดแบบสีนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้สีเหลืองทองแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วแต่ความชอบครับ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นมาเลยครับ คราวนี้เราก็จะมาทำน้ำซอสสามรสกันนะครับ ใส่น้ำมันพืชนะครับ พอประมาณนะครับ ไม่ต้องมากนะครับ ตามด้วยกระเทียมสับหรือกระเทียมซอยนะครับ ต่อไปก็ใส่พริกแดงจินดาซอยลงไปครับ ผัดให้หอมก่อนครับ ผัดพริกกับกระเทียมหอมแล้วเราก็ใส่น้ำปลาลงไปพอประมาณนะครับ ไม่ต้องมากนะครับ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลปี๊บครับ 1 ช้อนใหญ่ๆนะครับ น้ำปลาครับใส่สัก 2 ช้อนนะครับ น้ำมะขามเปียกครับสัก1ช้อนนะครับ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวให้น้ำซอสของเรามีความเข้มข้นหอมก่อนนะครับพริกกับกระเทียมนะครับเคี่ยวให้ใสเลยครับจะได้ไม่มีกลิ่นฉุนของพริกกับกระเทียมนะครับ ตอนนี้เราก็เคี่ยวน้ำซอสของเราหอมเข้มข้นแล้วนะครับก็ใช้เวลาเคี่ยวอย่างน้อย 10-15 นาทีนะครับแบบนี้ใช้ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ซี่โครงหมูทอดลงไปคลุกเคล้าได้เลยครับ ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับใช้เวลาทำแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วนะครับจะทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าจะทานกับข้าวเหนียวนึ่งนะครับหรือว่าจะทำเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบได้เลยนะครับผมก็ลองไปทำทานกันดูนะครับคิดว่าหลายท่านน่าจะชอบเมนูนี้กันนะครับ ชมคลิปจบแล้วนะครับคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านนอกคนบ้านๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวผมขอตัวไปทานข้าวกับกระดูกซี่โครงหมูทอดราดพริกสามรสอร่อยๆก่อนนะครับก็ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับมีเงินทองใช้ไม่ขาดกระเป๋านะครับผมวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีมีความสุขครับ